สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียน watphailuknok วันนี้พวกเราจะพามาชม สุขาดีมีความสุข ไปชมกันเลย ห้องน้ำของเราได้มาตรฐาน แยกเป็นห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิง
พวกเราและคณะครูช่วยกันพัฒนาห้องน้ำให้บรรลุ 5 ประการ คือ
1สะอาด ทำความสะอาดโถส้วม ทำความสะอาดโถปัสสาวะ ทำความสะอาดจุดล้างมือ
มีการจัดเวรทำความสะอาดพื้นภายนอกและภายใน สะอาด แห้งและหอม
2สะดวก บรรยากาศถ่ายเท พร้อมใช้งาน ห้องน้ำของเราจัดวางของเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความสะดวกและปลอดภัย 3สบาย ห้องน้ำของเรามีระบบประปาที่ดี ปลอดภัยแน่นอน ห้องน้ำของเรามีระบบไฟฟ้าที่ดี ปลอดภัยแน่นอน 4. สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรามีบรรยากาศน่าใช้ รักษามาตรฐานตามกรมอนามัย
5
5. สวยงาม
ห้องน้ำของพวกเราจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สวยงาม
พวกหนูประทับใจมากเลยค่ะ
ห้องน้ำสดใสใจตาไฟ ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีดี